ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MegaMon กับ ThipZester นะคะ หากใครอยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเกมนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมคริสต์มาส EP 2 ถือว่าเป็น EP 2 แล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่า EP แรกเนี่ยเราแนะนำไปก็จะมีแค่กิจกรรมเดียวเนาะแต่ไม่มีแจกเยอะแจกหนักเหมือนคราวนี้ของวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นแจกหนักสำหรับของเซิร์ฟไทยจริงๆเนาะก็สำหรับใครที่แบบเล่นเซิร์ฟไทยอยู่ยังไม่ได้เข้าเกมไปกดรับก็รีบเข้าเกมไปกดรับได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำกิจกรรมอื่นๆที่เข้ามาในช่วงของคริสต์มาสกันเลยเนาะก็คือ Legendary Sale นะคะหรือตู้สุ่มตรงนี้ตู้ประมูลตรงนี้นะก็จะเป็นเมลเมทอนนั่นเองตัวนี้นะคะ จริงๆแอบผิดหวังนิดนึงนะจริงๆต้องแบบตั้งไว้ว่าคาดหวังไว้ว่าน่าจะเป็นเซราล่าหรือเซเลบี้นะคะที่จะมีเข้าในตู้ตรงนี้เนาะตู้ประมูลตรงนี้แต่ว่าเป็นเมลเมทอนซะงั้นนะ <laughs> ทุกคนงงมากนะตอนแรกนึกว่าจะเป็นเซราโอล่าหรือเป็นเซเลบี้เข้ามานั่นเองเนาะแต่ก็ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็สุ่มได้นะ ทุกคนสุ่มได้เพราะว่าตัวนี้เป็นสายแท้งสายถึกนั่นเองนะถ้าอยากได้ก็สุ่มไปได้เลยนะ ตอนนี้ก็ในเซิร์ฟอยู่ที่คะแนนอยู่ที่อันดับ1อยู่ที่ 7,420 นะรางวัลก็จะประมาณนี้เลยนะ ยิงแบบติด top 1ใน 6 ติดอันดับ1ใน 6 เนี่ยก็จะได้เจ้าตัวเมเมทอนไปนะถ้าไม่ติดอันดับก็จะได้พวกเศษของเจ้าตัววิลิซิออนไปนะคะตัวสีเขียวแบบนี้นะเป็นท่าต่อสู้นั่นเองเนาะตู้นี้เนี่ยขึ้นอยู่กับใครที่เพชรเยอะก็จะมีโอกาสได้ของตัวเมลเมทอนไปแล้วก็ติด1ใน 6 นั่นเองนะถ้าไม่ติดก็คือไม่ได้นะสำหรับ S พัตัวเมลเมทอนตัวนี้ไปเนาะก็ต้องแข่งกับคนอื่นด้วยนะยิ่งใครเพชรเยอะก็จะมีโอกาสได้เยอะนั่นเองนะสำหรับตู้นี้แต่สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยเพชรน้อยอ่ะไม่มีแบบมีแค่ 20,000 เพชรอะไรอย่างนี้อยากได้การันตี S พัก็รอตู้ด้านล่างมานะสำหรับตู้ S พัเนาะตู้ตรงด้านล่างเนี่ยไม่ต้องแข่งกับคนอื่น ตู้ข้างบน Legendary Sale ที่บอกเมื่อกี้นะต้องแข่งกับคนอื่นด้วย ถ้าเราแบบเพชรไม่เยอะจริงโดนเขาตีตกอันดับล่วงลงมาถึงอันดับ 7 อันดับ 8 เนี่ยก็ไม่ได้ของเจ้าตัว Pokemon S พันั่นเองนะฮะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมอันแรกนะคะกิจกรรมอันที่ 2 ก็คือยิมพาร์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการรับเหรียญนี่เป็นแบบรับฟรีกับแบบเติมนะสายเติมด้านล่างตรงนี้ด้วยเนาะตรงนี้เหรียญตรงนี้เนี่ยเอาไว้อัปเกรดความสามารถตาสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ก็สามารถกดรับกันได้นะสำหรับสายฟรีก็รับได้เหมือนกันนะตรงนี้แล้วก็อันถัดมาก็คือกิจกรรมคริสต์มาส login 7 วันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่กดรับกันด้วยเนาะก็จะมีพวกเพจโปรไฟล์ต่างๆ แล้วก็เหรียญทองของอัพต่างๆนะ แล้วก็ตั๋วฟ้าด้วยกรอบโปรไฟล์นะเห็นไหม แล้วก็ของอัพเครื่องประดับด้วยนั่นเองเนาะ แต่ประมาณนี้เลยนะ แต่ก็แอบน้อยอยู่ <laughs> แอบน้อยอยู่ แอบน้อยกว่าเซิร์ฟ Global Pocket นะทุกคนนะ แล้วก็ถัดมาเลยนะคะ ตู้ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ ทุกคนที่เราเคยแนะนำกิจกรรมคริสต์มาส EP 1 ไปแล้ว อันนี้ถือว่าเป็น EP 2 แล้วกันเนาะ เพราะเพิ่งอัปเดตไปเมื่อคืนนี้เองนะสำหรับตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเรากดรับได้นะ เป็นแพ็คนะคะ Super Sale นะ ตรงนี้สามารถกดรับได้เลย หรือใครจะเติมก็ได้นะ เติมเอาดิโต้ S พัทนั่นเองนะ ก็สามารถเติมได้ ตรงนี้ถ้าแบบยังไม่ได้แลกก็รีบแลกกันนะ ก็จะหมดระยะเวลากิจกรรมวันนี้แล้วนะ จะหมดไปแล้วเนาะรีบก็แลกกันได้เลยนะ ทุกคน แล้วก็อันถัดมา อันถัดมานี่คือเป็นแบบเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับเซิร์ฟไทยกิจกรรมคริสต์มาสตรงนี้นะคะถ้าใครยังไม่ได้เข้าของเซิร์ฟไทยเล่นเซิร์ฟไทยอยู่ไม่ได้ล็อกอินนานเนี่ยแล้วแบบเพชรน้อยไม่ค่อยได้แบบดองเพชรไว้ไม่มี S พัทเล่นเลยเนี่ยรีบๆกดเข้าไปรับกันได้นะก่อนที่มันจะหมดระยะเวลากิจกรรมของมันเนาะก็กดเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะปึ๊บนี่นะคะเซอร์ไพรส์มากๆก็คือมีโปเกมอน S พัทให้แบบฟรีๆเลยนะโดยที่เราไม่ต้องเสีย 20,000 เพชรในการสุ่มการันตีแล้วนะก็จะได้รับกราดอนไปแบบฟรีๆ S พัทเลยนะรีบเข้าไปกดรับกันได้นะสำหรับใครที่เล่นของเซิร์ฟไทยนั่นเองเนาะรีบไปกดรับกันเลยนะทุกคนเอาไว้ปั้นเอาไปเล่นกันนะสำหรับกราดอน4ดาวเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้นะทุกคนก็โอเคอยู่นะในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าอยากจะให้ถึกให้แบบอึดมากขึ้นเก่งมากขึ้นก็เป็น8ดาวหรือ11ดาวหรือจะเป็นเจ้าตัวเกนชิกราดอนไปเลยนะถือว่าโหดตัวนั้นเนาะกิจกรรมย่อยๆของมันก็ในแพ็กการเติมเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวเลโคซ่านะนี่เลโคซ่ามานะใครเติมหนักเติมเยอะอยากได้เลโคซ่าไปถึงแบบ mega อะไรอย่างนี้ก็รีบเติมกันเนาะสำหรับแพ็กตรงนี้นะแล้วก็สุดท้ายเลยพิเศษสุดๆนะสำหรับของเซิร์ฟไทยก็คือ skin นี่มี skin มาอีกแล้วนะคะ skin ของเมกาเลโคซ่านั่นเองนะต้องทำเจ้าตัวเลโคซ่าเนี่ยเป็นร่าง mega ก่อนนะถึงจะใส่ skin นี้ได้นะถ้าไม่ทำเนี่ยก็คือใส่ไม่ได้นะก็จะเป็นเอาเลโคซ่าปกติมาใส่ skin เมกาเลโคซ่าไม่ได้นะทุกคนต้องอัพเลโคซ่าเป็น mega ก่อนถึงจะใส่ skin นี้ได้เนาะก็จะเป็นแพ็ค 99.99 ดอลนะสำหรับสายเติมอยากได้ถึงแบบ skin ความเท่ของเมกาเลโคซ่าเลยเนี่ยก็เติมได้นะถึง 99.99 นั่นเองเนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับกิจกรรมคริสต์มาส EP 2 ของเซิร์ฟไทยนั่นเองว่าถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่ที่มันมีแจก S พัทมาให้แต่กิจกรรมอื่นๆที่เหลือๆเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะก็มี S พัทแบบฟรีๆก็รีบกดเข้าไปเล่นรับในเกมกันได้เลยนะของเซิร์ฟไทยนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้เลยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ